ครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการเขียนข่าวผ่านทางแอปพลิเคชัน WordPress นะครับ ซึ่งเป็น ออยู่ในซึ่งอยู่ใน สมาร์ทโฟนหรือว่า Tablet นะครับ โอเคครับ ซึ่งตอนนี้เรา เราจะเขียนข่าว ใน WordPress นี้ผ่านทาง ตัวจำลอง Android นะครับ ก็คือ Tablet นั่นเองนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น สมาร์ทโฟน mobile นะครับ ซึ่ง ใช้ในการอ่านข่าวก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ มีอยู่สองแอป แล้วก็คนละเครื่องกันนะครับ จากนั้นเรามาทำการทดลองการเขียน มาครับ เริ่มครับ อันนี้เป็น username password ของ ตัวเว็บ WordPress นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวเว็บไซต์นี้ที่เราทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ของเราเมื่อกี้นี้นะครับ กดโอเคครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น ข่าวที่เราได้เขียนไว้แล้วนะครับ งั้นเรามาทดลองเขียนใหม่กันดูครับ ครับ ลอง ลองเขียนข่าวดูครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นภาษาก็ได้นะครับ อันนี้เนื้อหาของข่าวนะครับ จะ เขียนก็ได้นะครับ หรือว่าใส่เป็นรูปภาพก็ได้นะครับ โอเคครับ กด รออัปโหลดให้มันเสร็จนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ข่าวที่เราเขียนขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้นครับมาดูที่แอปพลิเคชัน ในการอ่านข่าวของเรานะครับ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา จากนั้นกด reload ครับ กดดูครับ โอเคครับ มันก็จะก็ จะโชว์สิ่งที่เรา เขียนขึ้นมานะครับ แอปในการเขียนข่าวอ่านข่าวนี้ จะอยู่ในโมบาย รุ่นไหนก็ได้นะครับ ครับ